เอาคือมีไข่มดแดงแล้วทั้งนี้ ปลาไข่ตรงแล้วก็มีตัวนี้ ห้าสิบบาทป่ะครับเนี่ย เพิ่นคือได้แต่หัวปีแท้เนาะทางนี้เนาะไข่ตรงนะ โอ้ มาแล้วนะครับพี่น้องครับตลาดนัดเช้าบ้านนาเจริญไข่มดแดงงามๆครับ ทงละห้าสิบบาทกองละห้าสิบบาทครับ มาก่อนโมตรงก่อนโมครับทางนี้ <laughs> เลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศของขาของขายเนาะอยากน่ากินน้ำกันครับ ฝั่งประตูทางเขาทิศตะวันออกครับ คนหลายคนมาแต่เช้าครับนะครับมันครับ อ๋อมุมนี้ปลาคอใหญ่ครับเข้าใกล้บ่ได้แล้วครับพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นหลายครับ
อย่าไปว่านะคันหลบอย่าสิเสือมเรา
ปลาคอเพิ่นคือตัวงามแท้
ได้แน่พอแต่ว่าได้บ่หลาย
บักหอยเดือบักหอยเดือครับ หน่อยใหญ่ๆงามๆอู้ปลาคอเราคืองาม ปลาหน้าอยู่บ่เอื้อยคืองามแท้นะ โอ้ย
จะใส่น้ำมานี่
ปลาคอเราคือตัวงามแท้นะ ร้อยเศร้าซั่นบ่ครับนะ
แม่นค่ะ ปลาสูบน้องมาแต่ม่วง
ปลาสูบน้อง โลละร้อยเศร้าซั่นนะ
เอาตัวมันดื้อๆละเอื้อย
มะหาวแท้
ร้อยเศร้าจ้ะแม่
ปลาดุกหน้านี่เด้อครับร้อยเท่าใด
สามสิบ
ปลาดุกหน้าร้อยสามสิบบาทครับพี่น้องครับ
เศร้าค่ะ
แน่ เอาเลยบาทนี่เด้อมันห่าวแล้วเด้อ
ปลาหาว
ปลาจังได๋มาห่าวแท้พุ่น
แม่ค้าจับปลา
แม่ค้ากะจับปลาคอบ่ถนัดปานใด
จะไปจับแห้งมันจะแห้งบ่อยู่
เราใส่น้ำมาหลาย ครับโอ้ของขาของขายบ้านเฮาครับทางนี้เป็นผักสดๆผักสดๆผักสดๆครับมื้อนี้ครับ โอ้อากาศเย็นครับมื้อนี้ อากาศเย็นแห้งหลาย ฝั่งทางนี้ร้านเมลอนมีบักลำไยหวานคือเก่า ลำไยปลาเอือบครับผม เฮ็ดบดงามๆเฮ็ดงามๆอ่อนๆแม่มื้อนี้คือบ่มีเขียดมานำ
มื้อนี้ไม่ได้เขียด
เมื่อวานผมก็ไปรอหาเขียดอยู่ก็บ่มีเนาะ
มีให้พัดแต่มันลมมันหนาวนี่เขียดบ่ออก
เขียดบ่ออก เนาะมันต้องเอาเอาจักหน่อยนะครับเนาะ
แม่ ให้มันงดลมถ้าลมหนาวนี่ไม่มีเขียดเลย
เขียดบ่มีครับพี่น้องมื้อนี้ มีแต่ของกินบ้านเฮาทั้งหมด ผักนางอาญาผักขามส้มก็มี ปูนาปูนาครับทางนี้ ปูนาจะสิเอาบ่ ปูนาปูขุดที่เก่าครับถุงละเก้าบาทบ่ครับปู หนูนาก็มีตัวนี้ หนูนาแพ้แล้วตัวละจะเท่าใดครับหนูนาเพิ่น ตัวละร้อยเจ็ดสิบเด้อครับพี่น้องตัวบักใหญ่นะครับอู้ ตะแสบ ตะมันเลยครับ ไปครับเลาะเข้าไปเบิ่งของขายของขายนำกันครับ ปูนาแม่เราแห้งหลายตอนนี้
ปูนา
ได้ละไว้ปูนาเจ้า ถุงละเก้าบาทบ่ครับเนี่ย คือโตงาม
แต่กับแม่
ปูแม่พอดีดองเลย
พอดี ถุงละเก้าบาท
เอาไปเฮ็ดยังไงกิน เจ้ากับปูแม่
มีแต่กระปูแม่ตัวงาม
เอาให้นะนะครับจะสูง เอาสูงอย่างที่เอาเมื่อจี้จำเนี่ยนะ <laughs> จำดองมันตัวหน่อยก็ช่าง
เขาใหม่ๆแล้วแม่ห้วยเกลือ อ้าวใบลอย
นี่บ่ครับ ผมก็บ่มีเงินหน่อยฮอดแต่มาคือกันแม่ <laughs> ฮอดแต่มาซื้อเจ้าแรกเด้อนี่ <laughs> แม่ค้าเพิ่นก็บ่ทันได้ขายนะครับมันยังเช้าอยู่เนาะ อ่าขอบคุณครับ ซื้อปูนาครับพี่น้องครับ ปูนาปูนาหลายเด้อครับพี่น้องอู้ทางนี้แฮงตัวใหญ่ตัว อ๋อตัวบักใหญ่บักงามคือกันตัวทางนี้ โอ้หลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับพี่น้องครับ ทางนั้นหมูปลานอกปลาดุก ทั้ง นี่ก็ปลาดุกหน้าปลาคอหน้า ผักกระเดาผักกระเดาก็มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ผักกระเดา ตัวนี้หนูนาครับ หนูนาก็มาหลายผักซี่ หน่อไม้สดๆจักให้แล้ว หน่อไม้เรามาตลอดเลยเนาะ ผักกระเดาหลายแล้วเด้อครับพี่น้องครับผักกระเดาออกหลาย
ไปหยางมันเป็นห้อยหลุด
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีเสาร์วันเสาร์ครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปเบิ่งสีสันบรรยากาศของค้าของขายนำกันครับ อ๋อทางนี้อิหยังกุ้งกินบ่ กุ้งฝอยนี่ไหม บ่ ตำบ่ได้ อืม อัน <laughs> มุมเลย กุ้งฝอยครับ ถุงละสามบาทครับ ใหม่ๆสดๆเลย
ใหม่ๆสดๆลงน้ำแต่ดึก
โอ้ แม่ข่าวว่าลง <laughs> พอเราว่ามุมซิมแล้วตัวหนึ่งเอามือนี้หนูนาคือหลายนะครับท่านนี้ นี่ก็หนูนาตัวนี้
มันหน่อยนี่นี่ขายออกไป
โอ้ขายไปน้ำแล้วครับเนี่ย ตัวเท่าใดครับหนูนาเนี่ย
ร้อยเศร้า
ตัวใหญ่ร้อยเศร้าป่ะครับ
น้อยนะกระเตก
โอ้กระแต หนูนาตัวหนึ่งกระแตตัวหนึ่ง
ไปยังมาขายนะ
ร้านผีเล่าหลายอยู่ตัวนี้เราเขาจะออกมาแม่กุ้งแล้วเนี่ย ผีกุ้งฝอยเล่าหลายอยู่นะครับพี่น้องครับตลาดนัดเช้าบ้านนาเจริญครับมื้อนี้ ของกินของอยากบ้านเฮาก็หลากหลายคือเก่า ผมมาเช้าเนี่ยจักหน่อยครับอากาศหนาว พี่น้องเฮาก็กำลัง กำลังทยอยมาครับ ยัง เห็นอยู่ ย่างกอดเด็กมานี่เด้นี่โอ้เขียดนี่ ร้าน
สิบกับร้อยไม่ป่ะ
ร้านแม่หน่อยมีเขียดได้ไหมเนี่ย
เลือกหรือเปล่าบอก
เขียดเขียดแห้งเขียดแห้ง
เออ
เขียดแห้งเท่าใดแม่ เขียดแห้ง
อันนั้นร้อยหนึ่งค่ะ
อู้บักหลายนี่ตัวนี้
แต่ว่าย่างกรอบดีขนาด
ได้หลายได้อเหรอครับแม่ร้อยหนึ่งพุ่น
บ่หันบ่ได้ทอดเทิง
เพราะมันเขียดเป็นโล
เซ่รับประกันเซ่ให้แต่ไข่ก็ถุงห้าสิบจ้ะ กับร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ
ว่ามัน
เขียดแห้งเขียดแห้ง
มันเลยแม่เอ้ย ร้อยหนึ่งเป็นหลายร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวบักหลายนะ
ร้อยนึงก็แหงมัน
เขียดแห้ง
หลายก็
บักหอยเดือเขียดสด
กิน
นี่บักหอยเดือครับ
ร้อยจ้า
บักหอยเดือเขียด
ตัวนี้ร้อยเดียว
ใส่ตัวใหญ่ ถุงละห้าสิบบาทเด้อครับพี่น้องครับ
คนละหน้าคนละโคกปันปลา
เอาเอาเอาให้พ่อแม่ถุงนะ ผมก็ว่าแม่นมีแต่ห้าสิบแหละคือ
โอ้แม่นเพิ่นเอาไปหลักถุงร้อย
ถุงละห้าสิบบาทครับพี่น้องครับได้หลายอยู่เด้อ อ่ะพวกเอาในถุงนะ
กินเบิดเหลือแต่ร้อยบ่
เมื่อวานผมก็ว่าสิซื้ออยู่มันบ่มีไปเบิ่งน้ำแม่อยู่เมื่อวานก็บ่มีเขียดบ่มีเมื่อวาน
ปลาเจ้า
แม่นบ่ครับ
สุกค่ะ
แม่นผมไปสามวัน เขียดเด้อครับพี่น้องครับเขียดหมูถุงละห้าสิบบาทนี่นะครับมื้อนี้
สอบละห้าสิบค่ะ
ร้านแม่หน่อยยังพอมีได้กินอยู่ครับ
มีและมะนาว
มาเบิ่งปลาแม่น้ำโขงนำครับ ปลาแม่น้ำโขงมื้อนี้เพิ่นได้ปลาโจก ปลาโจกปลาเพีย
ปลาเปียปลาอีตู ปลาโจ
ปลาเพียปลาอีตูปลาโจกปลากดก็ยังพอมีอยู่นะครับปลานาง ยังพอมีได้กินครับ เลาะเบิ่งครับ มุมปิ้งย่างโซนปิ้งย่างก็ยังพอมีครับมื้อนี้ โอ้คนกำลังมาหลายครับพี่น้องบ้านเฮากำลังหลั่งไหลเข้ามาของขายหลายๆอย่างคือเราเด้อครับพี่น้องครับ
ไก่ซอยโลเลยทำได้น้อยตอนยังร้อยสี่
ทั้งห่านกับปูนาตัวใหญ่ๆงามๆถุงละเศร้าบ่ครับ ถุงละยี่สิบบาทเด้อครับพี่น้องครับ เอาคือมีไข่มดแดงแล้วทั้งนี้ ปลาไข่ตรงแล้วก็มีตัวนี้
แม่น
ปลาห้าสิบบาทบ่ครับ เพิ่นคือได้แต่หัวปีแท้เนาะทางนี้เนาะไข่ตรงนะ
ผมเคยใหญ่ตัว
โอ้ มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับตลาดนัดเช้าบ้านนาเจริญไข่มดแดงงามๆครับ
แม่น
ถุงละห้าสิบบาทกองละห้าสิบบาทครับ มาก่อนโมตรงก่อนโมครับทางนี้ <laughs> อ่าครับของขายอยากได้อีกเด้บัดนี้โอ้บ่เห็นทางนี้แล้วนี่อยู่แต่หาประตูทางเข้าบ่เห็นแต่ปลาคอ บ่เห็นเขียดนึกว่าเพิ่นบ่มีเขียดเด้อมัน
เขา
ปลารถเขียด
เขามาได้เพราะว่ามันปลาอยู่หันมันหลายก็เลยเอา
อืม
ใช่เพิ่นบ่นี่บ่ทันก็เลยว่าเอาเขามาได้
ผมเราว่ามันใหญ่บ่มีได้อมัน เพราะว่าทางหน้าปกติคือจังเพิ่นใหญ่มาพุ่นนำว่าซั่นดอก เขียดงามๆครับพี่น้องครับอู้มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่เด้ทางนี้ไหม
โอ้ยคือหอม
บักหอยเขียด ถุงหนึ่ง
ค่ะถุงใหญ่ถุงละร้อย
ตัวนั้น ถุงใหญ่ป่ะครับตัวนั้นถุงละร้อยป่ะ ถุงห้าสิบบาท
สิบบาท
โอ้คือได้หลายท่าน
ตายละบาทนี่ไหม
ห้าสิบบาทมีตัวใหญ่ไหม
ใหญ่น่ะจังร้อยจ้าถุงนั่นล่ะว่านั่นจังร้อย
ฝากแม่เฮาป่ะ ฝากแม่นั่งป่ะ เราเสียเยอะเหมือนกัน คอนสอนเด้มีแต่ถุง ตัวใหญ่ๆนะครับถุงละห้าสิบบาทบางหอยจูบก็มี ทางนี้ก็ปูหน้าปูคุดคือเก่า เจ้าบาทที่กันป่ะครับ ถุงละยี่สิบบาททางนี้ก็ มีแต่โตงามๆใหญ่ๆคือกัน
ไปรอสายอยู่อีหลา
เท่าหน้าเขาคำว่าในๆก็ได้เขาจังสื่อเด้อ โอ้ยบางหอยจูบครับถุงละเก้าบาท
ทางนี้มานา
ไปครับพี่น้องครับเลาะเบื้องของกินของอยากโอ้อ่อนซ่อนเขียดนะครับเขียดยังพอมีได้กินนะครับมื้อนี้ เห็ดบด เห็ดขอนเห็ด นางฝ่านางลมครับเป็นเห็ดปลูกทั้งนี้ครับ ของกินของอยากก็หลากหลายคือเก่าครับพี่น้อง มุมนี้โซนนี้จะเป็น พืชผักทางการเกษตรผักบ้านเฮาครับ มาถ่ายเอาแต่เหื่อยว่า หน่อไม้หน่อไม้สด ตัวนี้หนูใหญ่หนูใหญ่ครับท่าน หนูใหญ่หนูใหญ่ ตัวละเท่าไหร่ก็ครับหนูเพิ่น
เออ
ตัวใหญ่สองร้อยห้าสิบเด้อครับพี่น้องครับ ตัวน้อยสองร้อยหนูหน้าหนูหน้าหนูบานครับ ทางนี้หน่อไม้สดคือเก่า เนี่ยค่ะกับขายดีไฟดีปอกน้ำบ่ทันบ่ทัน <laughs> สีสันบรรยากาศยามเช้าๆอากาศหนาวๆครับทางนี้เป็นโซนของกินบ้านเฮา แม่มาหุ้งสุกหน่อยใหญ่จักบาทครับ สี่สิบบ่แม่ ลูกละสี่สิบบาทได้ครับพี่น้อง บักฮุ่งใหญ่ อืม ผักสี่ก็งามขนาดเลยครับ ผักสี่ สิบบาทโอ้ยกำบักใหญ่นะ เอาไปเฮ็ดจังไดกิน ของขายบ้านเฮาครับห้าบาทสิบบาทมีแต่มัดใหญ่ๆนะครับท่าน
ได้ยังน่ะ
ปลาปลาสดๆครับท่านนี้ปลาสดๆแผ่ให้แล้วหั่นให้แล้วครับ แม่ขายโลเท่าไหร่ครับปลา โลละสองร้อยปลาโจกบ่ครับเนี่ยนี่ปลาปลาโจกเด้อครับพี่น้องครับ บ่ได้เอือบแม่แล้วแผ่ให้ซื้อพี่ โตบ่ทันได้เฮ็ดก็มีครับ อืมปลาแม่น้ำโขง ปลาแม่น้ำโขงนะครับพี่น้องตลาดนัดเช้าบ้านนาเจริญครับ นี่ปลาน้ำโขงหั่นแล้วบังให้แล้ว ตัวสดก็มีครับ ใหม่ๆสดๆจังสีเลยนะครับพี่น้องครับ
เอามันงามอีหลี
งามงามครับงามคือแม่ค้าเพิ่นเนาะ เป็นตาแสบอยู่ครับพี่น้องครับ หลายอย่างหลายแนวอยู่ โอ้พี่น้องบ้านเฮา สมผักก็มีได้ครับพี่น้องครับผักสดๆอ๋อมุมทางนี้แม่นหยังนี่คือหลาย กะหล่ำดอก เพิ่นขายเป็นหัวเป็นดอกเลยบ่ครับเนี่ย ดอกใหญ่ๆอวบ
เอาหัวนี่เด้อ
ๆดอกเท่าใดครับตัวนี้ ฟังทางจักบาท
สี่สิบพันห้าสิบ
โอ้ตามขนาดมันเนาะ สี่สิบห้าสิบพอซื้ออยู่เลยครับดอกบักใหญ่เลย
แม่น
สามสิบ
ดอกที่ใหญ่นี่ล่ะ
สี่สิบครับห้าสิบบาท ตามตาม ตามขนาดครับ ดอกใหญ่ๆ
อันนี้อะไรคะ อามาดอกน้อยๆสองอันนั่นไม่คอย
อ๋อครับพี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับมันอากาศเย็นครับมื้อนี้ อากาศเย็นหลายมื้อนี้ พี่น้องบ้านเฮาก็ท่าให้มีแสงแดดแหน่จักหน่อยครับยังเริ่มทยอยมากัน ข้าวต้มขนมก็ยังพอมีเด้อครับพี่น้องครับ ไปเลาะไปเบิ่งแนวขายแนวขายนำกันดีครับ หลายอย่างหลายมุมหลายแจอยู่ ผักสดๆก็หลายเด้อครับพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว แปรรูปแล้วก็มีคั้นส้มแล้ว มาก อีแม่มากอีหยังแน่นี่แม่ บักม่วงป่า อืมบักม่วงป่าครับพี่น้อง อยากบ่ <laughs> แม่บ้านบ่กินซันบ่ บ่ทันอยากของส้มติบักม่วงป่าก็มาแล้วเด้อครับทางนี้ อืม คันแนวอยากแม่นส้มผัก <laughs> ถุงเท่าใดก็อีแม่บักม่วงป่า บักม่วง บักม่วงป่าหั่นเด้ อาจะจ่ายแล้วติ มีแต่ผักใหญ่ๆงามๆเด้อครับผักก็ใหม่ๆสดๆผักคะน้าเพิ่นคือ ต้นต้นใหญ่ซะอืมเก้าบาท อู้ยต้นบักใหญ่นะครับพี่น้องขาบักใหญ่นึงเนาะ อืม ผักสดๆก็หลายเด้อครับพี่น้องครับมัดละห้าละสิบบาทช่วงนี้เป็นช่วงฤดู อากาศเย็นๆนะครับฤดูหนาวผักออกหลายเด้อครับผักบ้าน
สวยอยู่
มุมทางนี้ก็ สดๆนะครับ ผักใหม่ๆสดๆมัดละสิบบาทสิบบาท <laughs> หกล้านร้อยเดียว ปูนาครับปูนาทางนี้ โอ้ยอ่อนสอนปูเด้ ซื้อมาได้ทางนอกๆพุ่น ถุงละเศร้าวะครับปูเพิ่นถุงละเศร้าบาทเด้อครับพี่น้องนี่ หลายหลายครับเพิ่นขุดเองได้เนี่ย เนี่ยเราหาขุดเองปูดากสั้นเพิ่นว่าซ้ำสิได้แต่ละตัวนะครับ ฮะ ใช่ กล้วยอีหยังนะ โอ้กล้วยกล้วยกล้วยเทพนม มุมทางนี้ก็จะเป็นปลาดุกปลาดุกครับพี่น้องครับ ปลาดุกบักหอย ปลาเน่นครับมุมนี้ ปลาเน่นปลาช่อนตัวใหญ่ๆ
สามตัวห้าสิบ
เลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศนำกันครับกับบรรยากาศอากาศเย็นๆมื้อนี้ครับ แอดกสิย่างซาแหน่จักหน่อยของขายหลายๆครับของขายบ้านเฮาหลายอย่างหลายแนวหลาย แวะเบิ่งหันแวะเบิ่งนี่ไปเรื่อยๆเนาะครับ ของกินของอยากหลายๆอย่างครับ ส้มผักเสี้ยนถุงละ
เปลี่ยนหมักตัวเฮ็ดกระด้าง
สิบบาท บักทั่วบักทั่วหลายๆเฮ็ดกระด้างอีแม่ขายเท่าใดครับนะ
กระด้างถุงละเจ้าบักหลายายเฮ็ดไว้ถุงละเจ้าละเจ้า
อ๋อ ถ้าเป็นโลล่ะครับ
ขายเป็นโลหันโลละร้อยอยู่
อืมโลละร้อยนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
เป็นถุงถุงละเก้าบาทนะครับพี่น้องครับ
นะคะวันนี้จัดโปรแถมกระเป๋าค่ะ
เป็นโลโลละร้อยครับ
โลหนึงก็บักหลายมัน
สมัครสมาชิกรอบฟรี
อืม มันแห้งมันบ่หนักเนาะแม่เนาะ
กระเป๋าหนึ่งใบชุดละร้อยยี่สิบบาทแถมกระเป๋าฟรีนะคะ
ยังพอมีได้กินนะครับเฮ็ดซุปเฮ็ดซุปครับท่าน
ขอโทษแจกหมอนนะคะ
เฮ็ดกระด้าง
เลือกได้ค่ะ
ของขาของขายก็หลายๆอย่างครับหลายๆอย่างหลายๆแนวอยู่
คุณแม่
ฟาดมาทางนี้มีไข่มดแดง
นะคะแม่
เขียดหม้อเขียดตะแอ
เลือกได้นะจ้าทำโปรแถมกระเป๋าวันนี้จัดโปร
อ๋อ ถุงหน่อยห้าสิบบาทถุงใหญ่ร้อยหนึ่งบ่ครับนะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เก้าบาท
ไข่มดแดงก็มาแล้วเด้อครับ ไข่ฝาก
แอดไลน์เพิ่มเพื่อน
จานละสาวสามจานห้าสิบบาทปูหน้าหลายๆครับ
ยี่สิบบาทร้อยหกสิบบาท
ไปหลายๆอย่างหลายๆแนวครับลูกค้าเพิ่นหลาย แน่นๆกันแน่จังหน่อย ของขายของขายหลายๆอย่างหลายๆแนวคือเก่าครับเสียงดังแน่จังหน่อยนะครับเด้อ
เห็นน้อยบ่ใครมี โอ๊ะก็เก็บหมู
อืม
จักบาทละหนู
หนูหน้าหนูหน้าครับใหม่ๆ
ตัวนั้นหนูไหวค่ะ
หนูไหวบ่ครับเนี่ยโอ้ยอีหลีหางบักเหงา
หนูไหวจะหางยาวหนูหน้า
<laughs> เพิ่นเอาขนออกแล้วหางยาวๆคือเก่าครับ หนูไหวหนูไหว
ไว้บ่จักมาสิบอกเขาเจ้าถือ
ตัวเท่าใดครับหนูไหวนะ
หนูยังก็อย่าบอกบ่ ตัวจักบาทเพิ่นว่า ตัวละแปดสิบบาทจ้า
แปดสิบบาท พอซื้อนะครับพี่น้องครับตัวละแปดสิบบาท
ไม่ได้นี่
มีเขียดโม่เขียดหน่อยครบหน้า
แม่นค่ะตัวนั้นห้าสิบแม่ทั้งนี้ห้าสิบนี่
อืมตัวนี้ห้าสิบบาทเนาะครับเนาะ ถุงหน่อย
โอ้ผลมันดีขนาดนี้
ถุงใหญ่ร้อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้มันนอกกับกระปิ้งไปขายขายดีกว่ามือมัน
อืม เขียดมันบ่แม่นเขียดทรายบ่เขียดทรายบ่ครับ
แม่นโอ้ยเขียดตาแอได้นี่ตัวนี้แซ่บก็เขียดไส้
โอ้เขียดตะแอ โอ้มันมีแล้วเนาะเขียดนี่เนาะปกติต้องยามร้อนเนาะ
แม่นแต่ว่ามันบ่ค่อยได้มาดอก
อืม
เขาเจ้าไต่บ่ค่อยได้เด้
ร้อยหนึ่งบ่ครับนะ
มือไหนมันฮ้อนเขาเจ้าไปไต่มันก็ได้
เออ
เออนี่
เราบ่ว่างเฮ็ดอันนั้นติเราเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่อยู่
แต่เจ้าก็ยังบ่ว่างว่าแม่จะว่าแต่แม่ก็จอดติ
แม่น ถุงหน่อยห้าสิบบาทห้าสิบบาทนี่ก็ได้หลายอยู่เด้อครับผม
เอาอย่างนะจ้า มื้ออื่นวันพระใดได้แล้วบ่ดอกไม้
มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พรุ่งนี้วันพระบ่
พระใหญ่เด้
บักหอยเดือเราก็ยังมีอยู่นะครับเด้อ
วันเพ็ญ
บักหอยเดือ
เดือนหนึ่ง
ถุงหน่อยถุงใหญ่ถุงใหญ่ถุงละร้อยครับ หลายๆอย่างคือเก่าแวะเข้ามาเบิ่งได้ครับตลาดนัดเช้า วันเสาร์ครับบ้านนาเจริญคือเก่า ไป เลาะไปเบิ่งของขายนำกันดีครับ
ตัวผู้แหนบใหญ่ลูกเหม็นแก๊ส ทุกอย่าง บาท ขัดรองเท้
หลายๆอย่างอยู่เด้อครับพี่น้องหลายๆอย่างหลายๆแนวอยู่ อย่างเลาะเบิ่งมื้อนี้ของขายหลากหลายอยู่ครับ
ลูกแม็กเทปติดตัง
หลายแนวจะเป็นพวกปลาหน้าเป็นเขียดเป็นกบเนาะครับเนาะ
มะพร้าวใบเลื่อยปากกาปากกาหมึกซึมหนึ่งคูณสองก็สิบบาท
ของขายหลากหลายครับหลายอย่างหลายแนวคือเก่ามัน มุมนี่ก็เป็นปลาหน้าปลาหน้าคือเก่าครับ
มีแต่ตัวซ้ำ
ปลาคอหน้า
สองกิโลได้เลือกได้แม่นอยู่
ปลาดุกหน้าคือเก่า
บ่เอาตัวใหญ่เอาตัว
โลเท่าใดครับ
ร้อยเศร้าค่ะ
โลละร้อยยี่สิบปลาคอเพิ่นล่ะ คอโลละร้อยบ่
ปลาคอร้อย
อืมปลาคอร้อยหนึ่งครับปลาดุกร้อยเศร้านะครับพี่น้องครับนี่ ตัวงามๆจังสีเลยครับ พอดีเอาไปปิ้งไปป่นครับรุ่นนี้ ปลาสูบน้องจวงนะครับ ผักกระเดาผักกระเดามาคือเก่า มัดละสิบบาทสิบบาทครับ ช่วงนี้ผักกระเดากำลังมาหลายนะครับพี่น้อง ผักกระเดาพอดีกินครับ หน่อไม้สดๆก็มีคือเก่าฮะ หน่อไม้ สดๆเลย กองเท่าใดครับหน่อไม้ กองละห้าสิบบาท หน่อไม้แบบสดๆเลยตัวหัวแต่หักมาเมื่อเช้านี่ตัว <laughs> เดี๋ยวเราหักมาเมื่อเช้าครับเพิ่นปลูกบ่ครับหน่อไม้แนวนี้ เพิ่นปลูกเอาบ่ อืมเป็นหน่อไม้ปลูกหน่อไม้โหดน้ำเด้อครับพี่น้องสดอีหลี อืมหักหักเมื่อเช้า กองละห้าสิบบาทเด้อครับพี่น้องครับ ใหม่ๆอืมสิมาขายก็หัก กล้วยกับวิ่งใหญ่ครับ กล้วยหอมกล้วยหอม โอ้แต่อ่อนส่วนหน่อยมันเนาะ หลายอย่างอยู่ด้วยครับพี่น้องครับไป ยางเลาะไปให้มันสุดครับมียางแหนมุมทางนี้ซอยทางนี้ เลาะมาเบิ่งน้ำกันครับ ทางนี้เป็นของบ้านพักบ้านนะครับพี่น้อง ของบ้านๆเฮาแนวขายบ้านๆครับ
เด้อขลามเด้อ ต้องซีเบิ่ง
ครับ
ได้ว่ามันยัง
มันจังแซ่บแม่นบ่มันแซ่บบ่แซ่บ
มังกรได้เฮาต้องออกได้
หลายอย่างอยู่นะครับพี่น้องครับ ไป เป็นผักบ้านของบ้านครับทางนี้
แล้วว่าไหลเบื้องยานท่านนั้นผมมีโตมาหลาย
ของบ้านเฮา อ๋อ หลายคือเก่าครับ อากาศอยากเย็นเนี่ยครับมัน
ก็บ่ได้ได้บัดไว้อยู่หั่นเออบ่แม่น
ย่างไปเบิ่งมุมสุดๆทางคนครับ ออนซ่อนออนซ่อนอันนี้ครับเขาเอิ้นกะหล่ำบ่ครับพี่น้องครับ หรือว่ามันเป็นดอกผักกะหล่ำดอกก็กำลังมาหลายครับพี่น้อง เป็นกะหล่ำปลูกช่วงนี้ครับเป็นกะหล่ำปลูก ไปเอาเลาะมาเบิ่งสดๆครับมีหยังทั้งสดๆ ส่วนมากส่วนใหญ่เราของแบบ ของบ้านเป็นพวกเขียดพวกหยังจะอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ หน่อไม้สดหน่อไม้ต้มแล้วก็มี ข้าวหลามข้าวใหม่ ผักกระเดามัดจักบาทนี่แม่ผักกระเดา มัดละสิบบาทบ่ สิบบาทสิบบาท ข้าวหลามเราแซ่บๆเลยตัวนี้ <laughs> เคยซื้อไปกินแล้วข้าวหลามแม่เราแซ่บอยู่ ผักกระเดามัดละสิบ
ข้าวหลามบังนี่ของไผ
ผักสดๆครับ มุมทางนี้ก็จะเป็นของสดของสวนคือเก่าครับข้าวโพดสดๆยังสดๆอยู่ก็มีต้มแล้วก็มี จะประมาณนี้ครับถ้าเลาะมาสดทางนี้ก็จะประมาณนี้แหละ สุดแล้วครับสุดแล้ว เลาะมาเบิ่ง ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ